สวัสดีทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันในแบบฝึกหัด แปดจุดสี่ หน้า เก้าสิบสาม หนังสือเรียนคณิตศาสตร์ ป.หก เล่ม สอง ยังอยู่กันในบทที่ แปด เรื่องของวงกลมนะคะ และแบบฝึกหัดที่เราจะทำการบ้านพร้อมกันในวันนี้เป็นแบบฝึกหัดเกี่ยวกับความยาวของเส้นรอบวง แบบฝึกหัดในหน้านี้จะทำอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ข้อหนึ่งใหญ่นะคะ ให้เราหาความยาวของเส้นรอบวงของวงกลม โดยที่กำหนดค่าพายอยู่ที่เศษยี่สิบสองส่วนเจ็ดนะคะ ข้อที่หนึ่งให้วงกลมมาหนึ่งวงและให้รัศมีมาเนาะนี่คือสิ่งที่สำคัญมากนะคะ เกี่ยวกับการหาความยาวของเส้นรอบวงสิ่งที่ต้องทราบเลยก็คือรัศมี เพราะว่าสูตรการหาความยาวของเส้นรอบวงนั้นก็คือ สอง คูณพายคูณ r หรือว่าที่เราท่องกันว่า สอง พาย r นั่นเองค่ะ รัศมียาว ข้อนี้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเนาะเขาให้มาเลยนะคะ ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตร ซึ่งตัวนี้ก็คือตัว r นั่นเองนะคะ แล้วก็ค่าพายเขากำหนดมาให้เรียบร้อย ไม่ต้องคิดเลยว่าจะใช้ตัวไหนดีระหว่างเศษ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด หรือว่า สามจุดหนึ่งสี่ เขากำหนดมาให้แล้วนะคะ มาดูวิธีทำกันเนาะ จากสูตรความยาวของเส้นรอบวงเท่ากับ สอง พาย r เราก็แทนค่าในสูตรเลยนะคะ สอง พายคือเศษ ยี่สิบสอง ส่วนเจ็ด r ก็คือ ยี่สิบเอ็ด ถึงตรงนี้เราก็ตัดทอนเลยนะคะ เห็น เจ็ด กับ ยี่สิบเอ็ด ก็ใช้แม่ เจ็ด เลยเนาะ เจ็ด ไปหาร เจ็ด ได้ หนึ่ง เจ็ด ไปหาร ยี่สิบเอ็ด ได้ สาม นะคะ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด หน่วยเป็นเซนติเมตร ตรงนี้ก็เหลือ สอง คูณ ยี่สิบสอง และคูณ สาม นะคะ ได้ หนึ่งร้อยสามสิบสอง วงกลมนี้มีเส้นรอบวงยาว หนึ่งร้อยสามสิบสอง เซนติเมตร เราก็ตอบ หนึ่งร้อยสามสิบสอง เซนติเมตร เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับข้อแรกเนาะ สิ่งที่เราต้องทราบก็คือนี่เลยค่ะ ตัว R หรือว่ารัศมีของวงกลมนั่นเอง ยังอยู่ที่ข้อหนึ่งใหญ่นะคะ แต่ว่าข้อสองเขาให้วงกลมมา และสิ่งที่เขาให้มาในข้อนี้คือเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ จากเส้นผ่านศูนย์กลางยาว คือเส้นนี้เนาะ สามสิบห้า เซนติเมตร จะได้รัศมี ซึ่งความยาวของรัศมีเนี่ยแค่ครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะเราก็จะนำ สามสิบห้า เนาะ ความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลางหารด้วย สอง ได้เท่ากับ สิบเจ็ดจุดห้า หน่วยเป็นเซนติเมตร อ่า ตรงนี้เราก็ได้ตัว R มาแล้ว แล้วข้อหนึ่งใหญ่ก็ยังใช้ค่าพายเท่าเดิมนะคะ คือเศษ ยี่สิบสอง ส่วนเจ็ด นั่นเอง เราก็มาแสดงวิธีทำเลยเนาะ จากสูตรความยาวของเส้นรอบวงเท่ากับ สอง พาย r เราก็แทนค่าในสูตรเลยนะคะ สอง คูณเศษ ยี่สิบสอง ส่วนเจ็ด และก็คูณ r คือ สิบเจ็ดจุดห้า หน่วยเป็นเซนติเมตร ตรงนี้พอเป็นทศนิยมนะคะ ถ้าเป็นทศนิยมบางคนตัดทอนเป็นทศนิยมไม่ถนัดอย่างเงี้ย คุณครูแนะนำว่าลองเปลี่ยนทศนิยมให้เป็นเศษส่วนก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครไม่ติดขัดปัญหาอะไรก็ตัดทั้งๆที่เป็นทศนิยมแบบนี้ก็ได้เนาะ ถ้าอยากจะคิดให้ไม่ยากมากก็ เปลี่ยนทศนิยมตัวนี้ สิบเจ็ดจุดห้า เปลี่ยนให้เป็นทศนิยมก็จะได้เป็นเศษ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ส่วนด้วย สิบ นี่นะคะ คุณครูก็เปลี่ยนให้เขาเป็นเศษส่วนเนาะ พอเปลี่ยนแล้วคุณครูก็ตัดทอนเลยค่ะ ใช้แม่เจ็ดนี่แหละ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เศษ สาม เจ็ด ห้า สามสิบห้า ได้ ยี่สิบห้า เนาะ ตรงนี้คุณครูก็ตัดทอนต่อนะคะ ก็ใช้แม่สองนี่แหละค่ะ ง่ายดี สอง หนึ่ง สอง สอง ห้า สิบ แล้วก็ใช้แม่ห้าไปตัดห้าแล้วก็ยี่สิบห้าตรงนี้นะคะ ห้า หนึ่ง ห้า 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 ยี่สิบห้า เหลือ ยี่สิบสอง คูณห้า ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตร ข้อนี้เราก็ตอบ หนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตร มาต่อกันที่ข้อสองใหญ่ยังให้หาความยาวของเส้นรอบวงของวงกลมเหมือนเดิมนะคะ แต่ข้อนี้เขากำหนดมาเลยว่าให้ใช้ค่าพายเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ นั่นเองเนาะ มาเราก็มาดูก่อนเลยว่าโจทย์เขาให้สิ่งที่เราต้องการมาไหมนะคะ ก็คือรัศมีเนาะ ซึ่งเขาให้มานะคะ รัศมี ยาว สิบห้า เซนติเมตร อ่ะ ตอนนี้ก็คือ R นะคะ และเราก็สามารถแทนค่าในสูตรหาความยาวของเส้นรอบวงเนาะ คือ สอง พาย r นั่นเองค่ะ ข้อนี้ก็แทนค่า สอง พายคือ สามจุดหนึ่งสี่ ถ้ากรณีแบบนี้โจทย์กำหนดให้ใช้พายตัวไหนเราต้องใช้ตัวนั้นเลยนะคะ คำตอบมันจะต่างกันนิดนึงค่ะ นิดนึงเนาะ แต่ถ้าอยากได้คำตอบเป๊ะๆตามที่โจทย์เขาต้องการต้องใช้ค่าพายที่เขาให้มานะคะ และ r คือ สิบห้า ตรงนี้ไม่มีตัดทอนอะไรเนาะ ก็ต้องคูณเลขนะคะ นำสองคูณสิบห้า แล้วก็คูณ สามจุดหนึ่งสี่ แบบนี้ก็ได้เนาะ จะได้คูณเลขง่ายนะคะ ได้เท่ากับ เก้าสิบสี่จุดสอง เซนติเมตร เราก็ตอบ เก้าสิบสี่จุดสอง เซนติเมตร เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับข้อนี้ไม่มีตัดทอนอะไรนะคะ ด้วยความที่ตัวพายเนี่ยเป็น สามจุดหนึ่งสี่ เนาะ ไม่ใช่เศษส่วนนะคะ ข้อสองให้วงกลมมาโดยสิ่งที่เขากำหนดให้มานี้ไม่ใช่รัศมีนะคะ แต่เป็น เส้นผ่านศูนย์กลาง ซึ่งยาวเท่ากับ สามสิบสอง เซนติเมตร แต่สิ่งที่เราต้องการก็แค่รัศมีตรงนี้แค่ครึ่งเดียวเนาะ ดังนั้นเราจะหารัศมี เราก็นำ สามสิบสอง มาหารครึ่งนะคะ ก็คือหารด้วย สอง ได้เท่ากับ สิบหก เซนติเมตร ทีนี้เราก็แสดงวิธีทำโดยแทนค่าในสูตรเนาะ ความยาวของเส้นรอบวงเท่ากับ สอง พาย r ก็แทนค่าเลยค่ะ สอง ใช้พายที่โจทย์ให้มา สามจุดหนึ่งสี่ r ที่เราคิดได้คือ สิบ หก ตัวนี้ก็คือคิดเลขค่ะ ต้องคูณเลขปกติเลยนะทุกคนไม่มีอะไรเลยนะคะ คูณเลขได้เท่ากับ หนึ่งร้อยจุดสี่แปด เซนติเมตร เราก็ตอบ หนึ่งร้อยจุดสี่แปด เซนติเมตร เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาตอบกันที่ข้อสามใหญ่หาความยาวของเส้นรอบวงของวงกลมที่มีรัศมียาว สี่สิบสอง เซนติเมตร จะหาความยาวของเส้นรอบวงได้สิ่งที่ต้องทราบก็คือรัศมีถูกต้องไหมคะ ซึ่งข้อนี้โจทย์เขากำหนดมาให้ไม่มีปัญหาเนาะ คือ R ให้มาแล้ว เราก็มาดูวิธีทำนะคะ จากสูตรความยาวของเส้นรอบวงเท่ากับ สอง พาย R เขียนบ่อยๆนะคะ ทุกคนจะได้ไม่ลืมเนาะ ข้อนี้เราก็ สอง คูณพายคูณ R คุณครูขอติดค่าพายไว้แป๊บหนึ่ง อยากให้ทุกคนช่วยๆกันดูพร้อมกันนะคะ ว่าในกรณีนี้จะเห็นว่าโจทย์ไม่ได้กำหนดมาเลยว่าให้ใช้พายเท่ากับเศษยี่สิบสองส่วนเจ็ดหรือพายเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ หมายความว่ายังไงคะ หมายความว่าอ่ะเราก็สามารถกำหนดเองโดยที่เป็นตัวไหนก็ได้ ถูกต้องไหมคะ ทีนี้คุณครูแนะนำว่าจะใช้ค่าพายตัวไหนเนี่ย ถ้าเขาไม่กำหนดมาให้นะ การที่เราจะเลือกเองเนี่ย ให้ทุกคนสังเกตที่ตัวรัศมี ถ้าดูที่รัศมีข้อนี้คือ สี่สิบสอง ตัวคุณครูก็จะแนะนำว่าให้ใช้พายเท่ากับเศษยี่สิบสองส่วนเจ็ด เพราะอะไร เพราะเราจะเห็นเลยว่า สี่สิบสอง กับ เจ็ด เนี่ยสามารถตัดทอนกันได้ลงตัว ถ้าไม่ลงตัวล่ะ อ่ะ ถ้าไม่ลงตัวคุณครูก็แนะนำว่าให้ใช้ สามจุดหนึ่งสี่ ไปก็ได้นะคะ เป็นเทคนิคการดูเนาะว่าเราควรใช้ค่าพายตัวไหน ในกรณีที่เขาไม่กำหนดมาให้นะ ถ้าเขากำหนดมาให้ต้องใช้ตัวนั้นนะคะ ก็ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หก สี่สิบสอง เหลือตรงนี้ก็นำมาคูณกันเลยค่ะ สอง คูณ ยี่สิบสอง คูณ หก เท่ากับ สองร้อยหกสิบสี่ เซนติเมตร ดังนั้นวงกลมนี้มีเส้นรอบวงยาว สองร้อยหกสิบสี่ เซนติเมตร เราก็ตอบให้เรียบร้อยนะคะ สองร้อยหกสิบสี่ เซนติเมตร เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับข้อนี้ ข้อที่สี่เขาพูดถึงว่าวงกลมหนึ่งมีเส้นรอบวงยาว หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดแปด เซนติเมตร วงกลมนี้มีรัศมียาวเท่าไหร่ ข้อนี้จะแตกต่างจากข้ออื่นๆตรงที่ว่าให้ความยาวของเส้นรอบวงมาเลยค่ะทุกคนคือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดหก แล้วถามหารัศมีแทน โอ้โห ข้อนี้เหมือนกับกันนะคะ เราทำมาหลายข้อแล้วก็คือให้รัศมีให้เส้นผ่าศูนย์กลางมา แล้วถามหาเส้นรอบวงใช่ไหมคะ แต่ข้อนี้ให้เส้นรอบวงมาเลย แต่ถามหารัศมี อ่ะ เรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ จากสูตรความยาวของเส้นรอบวง เท่ากับสองพาย r อ่ะทีนี้เวลาแทนค่าเราต้องกลับกันแล้ว ปกติเราก็แทนค่าด้วยตัวพายแทนค่าด้วยตัว r ใช่ไหมคะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าโจทย์เขาถามหารัศมี และให้เส้นรอบวงคือให้ตรงนี้มาแล้วเรียบร้อย เราต้องแทนค่ากลับกันเนาะ คือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดแปด ใส่ไปเลยค่ะ เพราะโจทย์เขาให้มา สอง คูณพายให้ใช้ สามจุดหนึ่งสี่ และรัศมีโจทย์ถามก็เขียนตัว r ไว้เหมือนเดิม บรรทัดต่อมาก็ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดแปด เขียนไว้เหมือนเดิมเนาะ แล้วก็นำ สอง คูณ สามจุดหนึ่งสี่ ตรงนี้ให้เรียบร้อยได้เท่ากับ หกจุดสองแปด คูณกับ r นะคะ และจากความสัมพันธ์ระหว่างการคูณกับการหาร ก็คือในเรื่องของสมการเนาะตอนปสาม ปสี่ เลยนะคะ ตัวไม่ทราบค่านั่นเอง r ก็เหมือนตัวไม่ทราบค่าตัวหนึ่งอะค่ะ เราอยากทราบตัว r เราก็นำ หกจุดสองแปด มันคูณอยู่ใช่ไหมคะ เราก็นำ หกจุดสองแปด นั้นไปหารทั้งสองข้างของสมการหรือว่าสองข้างของเครื่องหมายเท่ากับเนาะ ก็จะได้ว่าฝั่งนี้ก็จะเหลือแค่ตัว r คุณครูขอขยับมาเขียนฝั่งซ้ายเลยนะคะ ก็จะหารด้วย หกจุดสองแปด นะคะ เพราะว่าเรานำ หกจุดสองแปด มาหารทั้งสองฝั่งนี้เนาะ หรือว่าบางคนเคยท่องใช่ไหมคะ คูณอยู่ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งข้ามเครื่องหมายเท่ากับให้ไปหาร อ่า บางคนเคยท่องแบบนี้ใช่ไหม เหมือนกันค่ะ ความหมายเดียวกันระหว่างนำ หกจุดสองแปด ไปหารทั้งสองข้างของสมการเนาะ จากตรงนี้ทุกคนก็ไปคำนวณในกระดาษทดนะคะ จะได้เท่ากับ ยี่สิบ หน่วยของรัศมีก็เป็นเซนติเมตรนะคะ ข้อนี้เราก็จะได้ว่าดังนั้นวงกลมนี้มีรัศมียาว ยี่สิบ เซนติเมตร เราก็ตอบนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้อห้า ข้อสุดท้ายวงกลมกลางสนามฟุตบอลมีเส้นรอบวงยาว ห้าสิบหกจุดห้าสอง เมตร วงกลมนี้มีเส้นผ่านศูนย์กลางเท่าใดโดยกำหนดให้ใช้พายเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ ข้อนี้คล้ายกันกับข้อสี่เลยค่ะ แทบจะเหมือนกันเลยทุกคน ให้เส้นรอบวงมา ห้าสิบหกจุดห้าสอง ข้อสี่เมื่อสักครู่ถามหารัศมีใช่ไหมคะ แต่ข้อนี้ถามหาเส้นผ่านศูนย์กลาง ไม่ใช่ปัญหาเนาะ เพราะว่าถ้าเรารู้รัศมีแล้วเราก็จะสามารถหาเส้นผ่านศูนย์กลางได้ จากสูตรความยาวของเส้นรอบวงเท่ากับ สอง พาย r เราก็แทนค่าความยาวของเส้นรอบวงเลยนะคะ คือฝั่งซ้ายนี้เนาะ เท่ากับ ห้าสิบหกจุดห้าสอง แล้วเราก็แทนค่าพายนะคะ สองคูณ สามจุดหนึ่งสี่ และรัศมีเราไม่ทราบเราก็ติดไว้แบบนี้เนาะ ฝั่งนี้ก็เหมือนเดิม ห้าสิบหก จุดห้าสอง แต่ฝั่งนี้เราก็สองคูณ สามจุดหนึ่งสี่ ให้เรียบร้อยได้เท่ากับ หกจุดสองแปด แล้วก็คูณกับ r อ่า และทีนี้จากความสัมพันธ์เหมือนเดิม ระหว่างการคูณและการหารนะคะ เราก็อยากให้ฝั่งนี้เหลือแค่ r ตัวเดียว เรานำ หกจุดสองแปด ไปหารทั้ง สองฝั่งเลยนะคะ หรือที่เราชอบท่องกันเนาะ นำ หกจุดสองแปด ย้ายข้ามเครื่องหมายเท่ากับ เปลี่ยนจากคูณให้กลายเป็นหาร ก็จะสลับฝั่งกันนะคะ ได้ ห้าสิบหกจุดห้าสอง หารด้วย หกจุดสองแปด จากตรงนี้เราก็จะได้ r หรือว่ารัศมีเท่ากับ เก้า หน่วยเป็นเมตร ตรงนี้ก็คือหารเลขนะทุกคนทุกคนลองไปหารเลขในกระดาษทดนะคะ ทีนี้โจทย์ไม่ได้ถามหารัศมีเนาะ ถามหาเส้นผ่านศูนย์กลาง เราก็มาทำต่อนะคะ ดังนั้นวงกลมนี้มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว รัศมีเท่ากับ เก้า อยากทราบเส้นผ่านศูนย์กลาง เราก็นำ เก้า คูณด้วย สอง ก็จะได้เท่ากับ สิบแปด เมตร เราก็ตอบ สิบแปด เมตร เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับแบบฝึกหัดในหน้า เก้าสิบสาม เรื่องความยาวของเส้นรอบวง หากใครมีข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้เลยนะคะ ถ้าหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับทุกคน ก็รบกวนฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปทีนะคะ และพบกันใหม่ในแบบฝึกหัดหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ